อิมินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยูปการาจา มาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานาราปิจา พรัมมมาราจะอินทาจา โลกปาลาจะเทวตา ยะโมมิตามนุสสาจา มัชฌัตตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ปุญญานิปกาตานิเม สุขังจาติวิทังเทนตุ ขิปังปาเปถะโวมตัง อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุททิเสนะจา ขิปปาหังสุลเพเจวะ ตันหุปาทานเฉทนัง เยสันตาเนหินาธัมมา ยาวานิพพานโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญา สันเลโควิริยัมหินา มาราลพันตุโนกาสัง กาตุญจะวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโถ ธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัจเจกาพุทโธจา สังโฆนาโถตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังละพันตุมา ทัสสะปุญญานุภาเวนะ มาโรกาสังละพันตุมา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ ศูนย์จันทร์และราชา ผู้ทรงคุณหรือทรงชาติ พรหมมารและอินทราช ทั้งทวยเทพและโลกบาล โยมราช มนุษย์ ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ ขอให้เป็นสุขสาร ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน บุญผองที่ข้าทำ จงช่วยอำนวยสุภผล ให้สุขสามอย่างล้น ให้รู้ถึงนิพพานพลัน ด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์ เราพันได้ซึ่งถึงการตัดตัวตัณหา อุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจ กว่าเราจะถึงนิพพานมาลาย สิ้นจากสันดาน ทุกๆภพที่เราเกิด มีจิตตรงและสติ ทั้งปัญญาอันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย โอกาสอย่าพึงมี แก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายล้างความเพียรจม พระพุทธผู้บวรนาถ พระธรรมที่พึงอุดม พระปัจเจกาพุทธสมทบ พระสงฆ์ที่พึงผอง ด้วยอานุภาพนั้น ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน